ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดและเห็นทั่วสนามระอุผ่าน เซียนคงจืออดยิ้มมิได้ ทอดตาทั่วมหาพิภพเกรงว่ามีเพียงขณะจัดงานชุมนุมโอสถจึงสามารถก่อเกิดบรรยากาศเช่นนี้ได้ ผู้แข่งขันทุกคนขึ้นเวทีเถิดการประลองนัดสุดท้ายปราศจากกติกาควบคุม จงอุทิศกำลังทั้งหมดที่มีสำแดงการปรุงยาที่พวกเจ้าเชี่ยวชาญที่สุดออกมาได้ยินเสียงแก่ชราของเสียนคงจือเหล่าบรรดานักปรุงโอสถที่อยู่ที่นี่ก็เกิดมีไฟร้อนแรงถูกปลุกขึ้นมาแต่ละคนต่างสบตากันหลังจากนั้น ก็พุ่งทะยานขึ้นสู่สนามชั่วขณะนั้นมีเงาร่างมากมายพุ่งทะยานไปยังสนามประลองที่ลอยอยู่นั้นแท่นศิลากลางอากาศนั้น ต้องบอกว่ามากมายสุดจะนับสามารถรองรับเหล่าบรรดาผู้เข้าแข่งขันที่มากมายในรอบสุดท้ายได้ทั้งหมดถึงแม้จะบอกว่าสองด่านก่อนหน้านี้คัดคนออกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี้ก็นับว่ามีจำนวนเป็นพันคนเลยทีเดียว แต่ที่นี่ก็สามารถรองรับไว้ได้ทั้งหมด และในจำนวนคนเหล่านั้นที่เหินทะยานไปยังแท่นศิลาเสี่ยวเหยียนก็อยู่ในจำนวนคนเหล่านั้นเช่นเดียวกันแต่ตัวเขาไม่ได้รีบร้อนจะหาแท่นศิลาแต่ให้เราบรรดาผู้เข้าแข่งขันเหล่านั้นเลือกเอาก่อนในจังหวะนั้นยังมีคนที่ต่อยตีเพื่อแย่งแท่นที่เด่นที่สุดในงานแข่งขันนี้ด้วยเสี่ยวเหยียนยืนอยู่บนอากาศแต่ตัวเขารอจนเหล่าบรรดาผู้คนเลือกแท่นจนครบแล้วเขาถึงลงมือเลือกแท่นที่อยู่ริมสุดของสนามเพราะการปรุงโอสถนั้นไม่สามารถถูกรบกวนจากคนภายนอกได้แท่นศิลาที่เสี่ยวเหยียนเลือกนั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากแต่สามารถรองรับเสี่ยวเหยียนคนเดียวได้อย่างสบาย หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็กวาดมองโดยรอบโดยเฉพาะสถานที่ ที่เฉาอิงตานเฉินและฉงชิงเลือกนั้น สามคนนี้ก็เลือกในสถานที่คล้ายๆกับเสี่ยวเหยียนคือไม่เลือกสถานที่ตรงกลางที่มีขนาดใหญ่แต่เลือกในสถานที่ริมที่เงียบสงบสามารถทำสมาธิในการปรุงโอสถได้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็กวาดตาอีกรอบหนึ่งคราวนี้เขาไปสะดุดตากับชายชุดดำที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงแท่นที่ไม่ไกลมากนัก เจ้าหมอนี่เก็บงำกลิ่นอายแท้จริงอีกแล้วหรือเสี่ยวเหยียนมองไปที่ผู้เฒ่ามู่กูตอนนี้เขาปราศจากกลิ่นอายที่แปลกประหลาดเหมือนกับที่อยู่ในเขตโอสถตอนนั้น กลิ่นอายของเขาตอนนี้กลับปกติเป็นอย่างมากเหมือนกับผู้เข้าแข่งขันทั่วไป แต่พวกเสี่ยวเหยียนรู้ดีว่าศัตรูที่ตัวฉกาจมากที่สุดแล้วล้มยากมากที่สุดก็คือตาแก่คนนี้ ผู้เฒ่ามู่กูก็เป็นนักปรุงโอสถระดับแปดเช่นกันระดับชั้นนี้เกรงว่าในหมู่ผู้แข่งขันเหล่านี้มีอยู่ไม่กี่คนที่เอาชนะได้แม้กล่าวว่าขอเพียงเข้าสู่สิบอันดับแรกก็สามารถได้รับโอกาสไปพิชิตเพลิงอัคนีตีสหัสแต่หมอนี่มีจิตระแวงรุนแรงยิ่งไม่มีทางยอมให้คนอื่นชิงตัดหน้า ลงมือต่อเพลิงอัคนีตีสหัส ก่อนแน่นอน บวกกับเป็นคนของตำหนักเจตพูดหากติดอันดับผู้ชนะในงานชุมนุมโอสถภายหน้าเปล่าประกาศออกไปหอคอยโอสถคงจะเสื่อมเสียหน้าตาพอสมควรฉะนั้นตาแก่นี่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อครองตำแหน่งชนะเลิศให้ได้แน่ เสี่ยวเหยียนใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นนักปรุงโอสถระดับแปดแล้วก็ตามแต่เขาเองก็เพิ่งเข้าสู่ระดับนี้ได้ไม่นานถ้าเทียบกับผู้เฒ่ามู่กูแล้วยังคงมีความแตกต่างอยู่บ้าง เพราะตาแก่นี่ยังไงก็เป็นนักปรุงโอสถที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเหยาเฉิน พลังฝีมือนั้น ร้ายกาจอย่างแน่นอนแต่ตัวเขาตอนนี้กลับไม่มีทางเลือกวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือทุ่มสุดตัวยังไงซะเขาก็ต้องเอาเพลิงอัคนีตีสหัสมาให้ได้ถ้าตาแก่นี่คิดจะมาขวางทางเขาเขาจะกระทืบให้จมธรณีในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังใช้ความคิดอยู่นั้น เหล่าบรรดาผู้คนก็สามารถเลือกแท่นศิลาสำหรับการเข้าแข่งขันได้จนหมดแล้ว เสียนคงจือพอเห็นแบบนั้นเขาก็ทำการตวัดมือทีหนึ่งเกิดเสียงระฆังดังขึ้น ได้เวลาแล้วทุกท่านเชิญติดเตาปรุงยาเถิดหลังจากเสียนคงจือกล่าวจบก็เกิดความเงียบชั่วครู่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเสียงเตากระทบกับพื้นดังพึบพับ เตาโอสถมากมายปรากฏในสถานที่แห่งนี้ พอเห็นเตาเหล่านั้นเหล่าบรรดาผู้คนก็ต่างอุทานด้วยความตกใจพวกเขาเองไม่เคยเห็นเตาปรุงโอสถที่มีคุณภาพมากมายมารวมกันณที่แห่งเดียวแบบนี้หลังจากเตาเหล่านั้นปรากฏออกมาก็เกิดเสียงพึบพับเหล่าบรรดานักปรุงโอสถจุดเตาพร้อมในการปรุงโอสถภาพเหตุการณ์นี้ช่างตะการตาเหลือเกินเสี่ยวเหยียนก็ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่เขาไม่รีบลงมือปรุงโอสถแต่ทำสมาธิเรียบเรียงความคิดในหัวให้ออกมาเป็นขั้นตอน การหลอมสร้างโอสถในครั้งนี้ของเสี่ยวเหยียนนั้นแน่นอนเขาจะหลอมสร้างโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตที่เขารวบรวมวัตถุดิบเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้ว โอสถชนิดนี้จัดอยู่ในระดับเจ็ดชั้นสูงถ้าสามารถหลอมสร้างออกมาได้โดยที่ไม่เกิดปัญหาอะไรไม่แน่อาจจะเข้าสู่ระดับแปดเลยทีเดียว นับว่าเป็นโอสถที่อยู่ในระดับสูงชนิดหนึ่ง หากหลอมสำเร็จก็น่าจะมีคุณสมบัติประชันขันแข็งกับเหล่าบรรดานักปรุงโอสถคนอื่นๆที่อยู่ณที่แห่งนี้ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนนั้นใช้ความคิดพวกเฉาอิงเองก็ยังไม่ได้จุดเตาปรุงโอสถพวกนางต่างทำสมาธิเพื่อให้ตัวเองอยู่ในจุดสูงสุดมากที่สุดหลังจากนั้นเฉาอิงก็เรียกเตากันออกมาพร้อมกับจุดเตากันเปลวเพลิงที่นางใช้จุดเตากันนั้นเป็นเปลวเพลิงสีแดง ยิ่งกว่าเลือดเสียอีกและเปลวเพลิงนี้ถ้ามองดีๆจะสามารถเห็นเงาร่างเล็กจิ๋วที่เหมือนกับภูตกำลังเลิงระบำอยู่ในเตากันนั้นและทันทีที่เปลวเพลิงสีแดงนี้ปรากฏออกมาเปลวเพลิงของเหล่าบรรดานักปรุงโอสถที่อยู่โดยรอบก็เกิดการระสับระส่ายพวกเขาเร่งใช้พลังเพื่อควบคุมเปลวเพลิงที่เกิดการระสับระส่ายนั้นหลังจากนั้นก็หันมามองที่เตากันของเฉาอิงด้วยความสะทกสะท้านนี่ก็คืออัคคีมารโลหิตงั้นหรือ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกระทันหันนั้นสร้างความสนใจให้กับเซียวเหยียนเช่นกันสายตาก็หันไปหลังจากนั้นก็เห็นเปลวเพลิงสีแดงบาดตาในอุ้งมือเฉาอิง เขาเองก็อดดวงตาเป็นประกายขึ้นมาด้วยความอัศจรรย์ไม่ได้ สำหรับเปลวเพลิงประหลาดของเฉาอิงนั้นเซียวเหยียนเองก็พอเคยเห็นในตำราที่เหยาเฉินทิ้งเอาไว้ให้ในนั้นเขียนเอาไว้ว่าอัคคีมารโลหิตนี้ไม่ใช่เปลวเพลิงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่เป็นเปลวเพลิงประดิษฐ์ก็คล้ายกับเพลิงจำแรงของเซียวเหยียนแต่เปลวเพลิงนี้มีความพิสดารพันลึกมากกว่าเพราะเจ้าสิ่งนี้จะต้องใช้โลหิตของสัตว์อสูรธาตุไฟจำนวน หนึ่งพัน ตัวหลังจากนั้นก็หลอมรวมเข้าด้วยกัน สุดท้ายก็คือการหยิบยืมพลังงานธาตุไฟในน้ำเลือดเหล่านั้นมาผนึกเป็นรูปแบบของเปลวเพลิงและเปลวเพลิงนี้ก็คืออัคคีมารโลหิตแน่นอนเปลวเพลิงชนิดนี้มีการจำแนกระดับชั้นออกไปอีกโดยการมองไปที่เงาคนเล็กจิ๋วในเปลวเพลิงนั้นถ้ามองของเฉาอิงแปลว่าเฉาอิงนั้นน่าจะเป็นอัคคีมารโลหิตที่ร้ายกาจสูงสุดแต่ถ้าเทียบกันจริงๆยังอ่อนด้อยกว่าเพลิงจำแรงของเสี่ยวเหยียน อัคคีมารโลหิตนี้พานุภาพนับว่าไม่ต่ำแต่วิธีการหลอมสร้างนับว่าโหดหินเอาเรื่องเพราะถ้าไม่มีเงินมากพอไม่สามารถรวบรวมเลือดของสัตว์อสูรได้ครบอย่างแน่นอนชาวอิงคนนี้ร่ำรวยดีแท้ถึงกับสร้างอัคคีมารโลหิตที่ร้ายกาจปานนี้ออกมาได้ เสี่ยวเหยียนเองก็บทจะพึมพำในใจไม่ได้มีอัคคีมารโลหิตนี้ชาวอิงก็ไม่ต่างจากพยัคฆ์ติดปีกอัตราในการหลอมสร้างโอสถก็จะมากกว่าคนอื่นชงชิงกับตาลเฉินนั้นก็เรียกเตากันออกมาแล้วก็จุดเตากันเช่นเดียวกันสำหรับเปลวเพลิงของสองคนนี้นับว่าเป็นเปลวเพลิงของสัตว์อสูรถึงแม้จะไม่ได้ร้ายกาจเท่ากับอัคคีมารโลหิตของชาวอิงแต่ก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของเปลวเพลิงสัตว์อสูรนับว่าเป็นเครื่องมือสำหรับการปรุงโอสถชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวเสี่ยวเหยียนพึ่งถอนสายตากลับมากลับรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานความร้อนที่มีความคุ้นเคยเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเขาก็เห็นผู้เฒ่ามูกูเรียกเปลวเพลิงแก่นมหานพออกมาและในจังหวะที่เพลิงแก่นมหานพนั้นปรากฏออกมาเหล่าบรรดานักปรุงโอสถหลายคนที่อยู่ใกล้กับผู้เฒ่ามูกูสีหน้าของแต่ละคนก็เปลี่ยนไปเนื่องจากเปลวเพลิงที่อยู่ในเตากันของพวกเขานั้นเกิดการระสับระส่ายขึ้นมาหลังจากนั้นก็ระเบิดแรงระเบิดนั้นทำให้นักปรุงโอสถบางคนถึงกับได้รับบาดเจ็บไฟวิเศษงั้นหรือพอเห็นเปลวเพลิงนี้ก็มีเสียงมากมายอุทานมาจากแต่ละมุมแน่นอนว่านี่คือเปลวเพลิงวิเศษดวงแรกที่พวกเขาได้เห็นในงานชุมนุมโอสถครั้งนี้สำหรับพวกเคราะห์ร้ายที่ถูกลูกหลงนั้นผู้เฒ่ามูกูกับสยะยิ้ม เพลิงแก่นมหานพตอนนี้ ภายใต้เปลวเพลิงมากมายที่รายล้อมอยู่ก็ไม่ต่างอะไรจากราชันเปลวเพลิง รับการกราบไหว้จากเหล่าบรรดาเปลวเพลิงที่ล้อมรอบเหล่านั้น ให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับโอ้อวดศักดาของตนเองเสี่ยวเหยียนก็เหลือบไปมองทางด้านของผู้เฒ่ามู่กูหลังจากนั้นก็คิดอะไรขึ้นมาได้เรียกเปลวเพลิงสีเขียวใสออกมาเปลวเพลิงนี้กลายเป็นมังกรพร้อมกับคำรามไปทางเพลิงแก่นมหานพของผู้เฒ่ามู่กูและภายใต้การคำรามของมังกรเปลวเพลิงนั้นก็ทำให้เพลิงแก่นมหานพต้องหนีหัวซุกหัวซุนกลับเข้าไปในกายของผู้เป็นนายภายใต้สายตาของผู้คนที่ตกตะลึงพอเห็นหนึ่งฉากนี้เราบรรดาผู้คนก็พูดกันด้วยความตื่นตระหนกเนื่องจากว่า พวกเขาเห็นมังกรสีเขียวนั้นปรากฏกายออกมาจากในกายของเสี่ยวเหยียน เพลิงชนิดนี้ไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งเปลวไฟวิเศษของผู้เฒ่ามู่กูแปลว่าเปลวเพลิงชนิดนี้จะต้องเป็นไฟวิเศษเหมือนกันและอยู่ในอันดับสูงกว่าเพลิงแก่นมหานพของผู้เฒ่ามู่กูอย่างแน่นอนมังกรสีเขียวนั้นเพียงแผ่คำรามไปทางผู้เฒ่ามู่กูเท่านั้นเหล่าบรรดานักปรุงโอสถคนอื่นจึงไม่ได้รับผลกระทบมากมายนักแต่พวกเขายังคงรู้สึกได้ถึงผลกระทบที่เปลวเพลิงของพวกเขาได้รับแน่นอนว่าภายใต้เปลวไฟวิเศษที่เป็นนายของอัคคีทั้งปวงพวกเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้เหนือเวทีสูงนั้นเสียนคงจือก็ยังคงมองไปที่มังกรสีเขียวตัวใหญ่ที่เซียวเหยียนเรียกออกมานั้น หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นว่า ถ้าข้าเดาไม่ผิดไฟวิเศษคนชุดดำนั้นน่าจะเป็นเปลวเพลิงแก่นมหานพที่จัดอยู่ในอันดับสิบห้าแต่ไฟวิเศษสีเขียวใสของเซียวเหยียนน่าจะอยู่ในอันดับสูงกว่าทว่าไฉนข้ารู้สึกแปลกตา มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ในไฟวิเศษสิบห้าอันดับแรกแม้สีสันใกล้เคียงกับของเสี่ยวเหยียน แต่พินิจถี่ถ้วนยังคงมีความแตกต่างพอสมควร สตรีเฉิดฉายจึงพูดว่าหรือเจ้าหนุ่มนี่สอบพบไฟวิเศษชนิดใหม่จริงๆฟ้าดินแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลของดีมากมายก็ซุกซ่อนอยู่ในนั้นและแน่นอนไฟวิเศษเองก็เช่นเดียวกันถึงแม้ในทำเนียบไฟวิเศษนั้นจะนับว่าแข็งแกร่งแล้วแต่ไฟวิเศษที่ยังคงไม่ถูกค้นพบนั้นก็ยังมีอีกมากมายนี่คือความคิดของหญิงเฉิดฉายนางนี้ไม่แน่ชัดแต่ในเปลวเพลิงสีเขียวใสนั้นข้ากลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพจางๆแต่อันดับของเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพตามกว่าเพลิงแก่นมหานพ เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างความขั้นขามแก่เพลิงแก่นมหานพผู้อาวุโสผิวดำพูดขึ้น ฮ่าฮ่าดูท่าปริศนาเจ้าหนุ่มคนนี้จะไม่น้อยทีเดียวงานชุมนุมโอสถคราวนี้สนุกยิ่งขึ้นทุกทีศึกประชันไฟวิเศษไม่เคยปรากฏมาหลายปีดีดักแล้ว เซียนคงจือหัวเราะ พอได้ฟังแบบนั้นผู้อาวุโสทั้งสองเองก็เห็นด้วย เฮ้อ ผู้เฒ่ามูกูเพียงมองเปลวเพลิงสีน้ำเงินที่มุดกลับเข้าไปหลังจากนั้นก็มองไปทางเสี่ยวเหยียนด้วยดวงตาเครียดแค้นหลังจากนั้นเขาก็นำเปลวเพลิงดังกล่าวจุดเตา เพราะตอนนี้ภารกิจสำคัญสูงสุดคือการปรุงโอสถให้ชนะเลิศในงานชุมนุมโอสถครั้งนี้ ส่วนเสี่ยวเหยียนนั้นรอให้เสร็จสิ้นภารกิจเสียก่อน เขาจะดูแลเจ้าหนุ่มที่น่าชังคนนี้เป็นอย่างดี หลังจากสามารถข่มขู่ผู้เฒ่ามูกูที่ฮึกเหิมได้รอบหนึ่ง เสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาตวัดมือคาหนึ่ง เปลวเพลิงที่เป็นรูปมังกรสีเขียวนั้น ก็พุ่งทะยานเข้าสู่เตากัน รอเมื่ออุณหภูมิในเตากันสูงขึ้น เสี่ยวเหยียนก็เรียกสมุนไพรกว่าร้อยชนิดลอยอยู่เบื้องหน้าเขา การหลอมสร้างโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตนั้น กระบวนการหลอมสร้างค่อนข้างซับซ้อน หากเป็นคนที่มีพลังจิตวิญญาณอ่อนด้อย เพียงแค่เห็นสมุนไพรมากมายแบบนี้ ก็ลายตาแล้ว ยิ่งไม่ต้องไปหลอมสกัดด้วยวิธีการที่พิถีพิถันจนน่ากลัว หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็สะบัดมืออีกทีหนึ่ง กล่องหยกสามใบลอยอยู่เบื้องหน้าเขา สมุนไพรสามชนิดนี้คือหัวใจสำคัญในการหลอมสร้างโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิต หลังจากตาเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว เสี่ยวเหยียนก็เริ่มจริงจัง โอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตนั้น เป็นโอสถขั้นสูงสุด เท่าที่เสี่ยวเหยียนจะเคยหลอมสร้างมา แล้วเป็นชนิดที่ยากที่สุดด้วย หากเนี่ยเผลอเรอแม้แต่นิดเดียว โอกาสล้มเหลวสูงมาก และตอนนี้ในสมองของเสี่ยวเหยียนนั้น ขั้นตอนการหลอมสร้างโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตหลั่งไหลมาเรื่อยๆ รวมทั้งรายละเอียดและข้อควรระวัง หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็พูลมหายใจรอบหนึ่ง พร้อมกับคัดแยกสมุนไพรให้เป็นแต่ละชนิด หลังจากนั้นก็ยัดเข้าสู่เตากัน และทันทีที่สมุนไพรเหล่านั้นเข้าสู่เตากัน ก็ถูกเปลวเพลิงหฤทัยบัวแก้ว เผารมจนกลายเป็นผงแป้งบริสุทธิ์ เพียงเวลาไม่ถึงสิบนาที หลอมสกัดสมุนไพรชุดแรกเสร็จแล้ว เสี่ยวเหยียนกลับมีใบหน้าที่ไม่เปลี่ยนไปมากนัก ฝ่ามือก็ยังคงเคลื่อนไหวนำสมุนไพรชุดต่อไปลงในเตากัน ถึงแม้ว่าสมุนไพรจะมีมากมาย แต่เสี่ยวเหยียนยังคงไม่มีอาการลุกลี้ลุกลน หรืออาการร้อนรนแม้แต่นิดเดียว ข้อดีของการเข้าสู่นักปรุงโอสถระดับแปดนั้น เริ่มเผยเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ จากการหลอมสร้างสมุนไพร เพราะเสี่ยวเหยียนนั้นสามารถกำหนดเปลวไฟให้อ่อนให้แรงได้ตามความคิดของเขา นอกจากนี้สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นมากที่สุดก็คือ ในผงสมุนไพรเหล่านั้นยังมีปานจิตปะปนอยู่ด้วย ปานจิตเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเบาบาง แต่ก็ช่วยยกระดับสมุนไพรให้ดียิ่งขึ้นไปอีก นักปรุงโอสถระดับแปดไม่ธรรมดาจริงๆ พอรู้สึกถึงปานจิตที่อยู่ในผงเหล่านั้น เสี่ยวเหยียนก็ดีใจ ปานจิตเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีไม่มาก แต่ถ้าหลอมสร้างโอสถออกมารับรองว่าคุณภาพดีกว่าโอสถชนิดเดียวกันที่นักปรุงโอสถระดับแปดเป็นคนหลอมสร้างเสียอีกและภายใต้การหลอมสกัดอย่างไม่หยุดยั้งเซียวเหยียนก็สามารถหลอมสกัดสมุนไพรหนึ่งในสามส่วนในเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นสมุนไพรเหล่านั้นไม่กลายเป็นผงก็กลายเป็นน้ำยาขนาดหลอมสกัดสมุนไพรไปมากมายขนาดนี้เซียวเหยียนก็ยังคงอยู่ในท่าทางที่เยือกเย็นแบบเดิมหลังจากนั้นเซียวเหยียนมองไปยังกล่องสามใบที่อยู่เบื้องหน้าเขาสมุนไพรอื่นสามารถใช้ได้อย่างไม่รู้จบแต่สมุนไพรสามชนิดนี้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เซียวเหยียนเปิดฝากล่องหยกใบหนึ่งออกมาในนั้นมีเถาวัลย์สีเขียวท่อนหนึ่งอยู่พลังชีวิตเข้มข้นเป็นอย่างมากเจ้าสิ่งนี้ก็คือหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญสำหรับการปรุงโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตเถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีพอเห็นเถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีท่อนนี้เสี่ยวเหยียนก็รังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นก็โยนเข้าสู่เตากั่นและใช้สมาธิในการควบคุมเปลวเพลิงในเตากั่นนั้นเปลวเพลิงก็ยังคงลุกโชติช่วงแต่เถาวัลย์กลับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียวหากสังเกตอย่างถี่ถ้วนจะพบว่าเถาวัลย์นั้นสามารถกีดกันเปลวเพลิงที่กำลังหลอมสกัดได้สิ่งมหัศจรรย์ฟ้าดินแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีเกราะป้องกันตนเองเสี่ยวเหยียนจึงไม่ได้รีบร้อนนี่เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากขอเพียงมุ่งมั่นไม่ช้าก็เร็วสามารถหลอมสกัดได้อย่างแน่นอนหลังจากรักษาระดับเปลวไฟเอาไว้เสี่ยวเหยียนก็หลับตา เพราะการหลอมสกัดเถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีต้องใช้เวลามากและก็ไม่ผิดจากที่เสี่ยวเหยียนนั้นคาดคะเนการหลอมสกัดรอบนี้กินเวลาไปเกือบครึ่งวันเถาวัลย์แห้งท่อนนั้นถึงเริ่มปรากฏรอยแตกขึ้นมา และเห็นของเหลวสีเขียวภายในนั้นหลังจากเปลือกของเถาวัลย์เนี่ยถูกทำลายไปแล้วการหลอมสกัดหลังจากนี้ก็สบายมากเสี่ยวเหยียนใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีก็แปรสภาพกลายเป็นของเหลวสีขาวลอยอยู่ในเปลวเพลิงนั้นพอเห็นของเหลวสีเขียวหยกนั้นเสี่ยวเหยียนก็ถอนหายใจหลังจากนั้นก็นำผงและน้ำยาที่หลอมสกัดก่อนหน้านี้ไปรวมกับของเหลวสีเขียวหยกทั้งหมดการหลอมสกัดขั้นตอนที่หนึ่งนี้เสี่ยวเหยียนสามารถทำได้อย่างแนบเนียนไร้ที่ติราวหนึ่งชั่วโมงนั้นของเหลวเหนียวข้นก้อนหนึ่งก็ปรากฏออกมา และการหลอมสกัดขั้นตอนที่หนึ่งรุร่วงได้งดงามแบบนี้เสี่ยวเหยียนเองก็ยังรู้สึกแปลกใจแต่เขาทราบเหตุผลที่สามารถทำได้ถึงระดับนี้ก็เป็นเพราะตอนนี้จิตวิญญาณเข้าสู่เขตแดนอาตมันแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้น ต่อให้เขาหลอมสกัดสร้างสำเร็จก็ต้องใช้เวลาและไม่สะดวกราบรื่นแบบนี้แน่ขั้นตอนแรกสามารถสำเร็จลุล่วงได้อย่างราบรื่นเสี่ยวเหยียนกลับไม่เร่งรีบเขาทำการนั่งสมาธิพักผ่อนเล็กน้อยและตอนนี้กลางนภานั้นแท่นศิลาที่เรียงรายมากมายเหล่าบรรดาผู้เข้าแข่งขันต่างมีใบหน้าที่เคร่งเครียดกับการหลอมสกัดโอสถของตนเองพระสุธากาศตอนนี้เงียบสงบเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างจับจ้องกับงานตรงหน้าของตนเองจนไม่มีเวลาไปสนใจผู้อื่นสายตามากมายก็ยังคงจับจ้องไปที่พวกเขาเหล่านั้นพวกเขากำลังรอคอยรอคอยการมาถึงของวันสุดท้ายเพราะวันนั้นต่างหากจึงเป็นช่วงเวลาที่คึกคืนมากที่สุด และผู้ชนะเลิศงานชุมนุมโอสถก็จะเผยโฉมในวันนั้นโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ถ้ามือไม่ว่างสามารถโดเนทได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ